ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย รายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ ไหพระรอดมหาวัน เนื้อดินแดง ซึ่งไหใบนี้เป็นไหที่มีพระรอดมหาวันติดอยู่โดยรอบ นับร้อยร้อยองค์ ซึ่งเป็นลักษณะของไหโบราณที่มีความพิเศษคือเป็นลักษณะเอาดินแดงมาเผานะ มาทำเป็นไหแล้วมาติดองค์พระแล้วก็เอามาเผา แล้วก็ลักษณะการเผา ก็จะเผาแบบสุกไม่เสมอกันนะ คือบางทีก็ดำ บางทีก็แดงนะ คือว่าอาจจะอยู่ในลักษณะขอบเตานะ ที่มีความร้อนไม่เสมอกัน ส่วนไหใบนี้นะ ไม่น่าจะเป็นไหที่ใช้บรรจุพระ แต่น่าจะเป็นลักษณะของไหที่เอามาทำน้ำมนต์ในสมัยโบราณที่เป็นพิธีใหญ่ๆนะ ถือว่าเป็นลักษณะศิลปะที่มีความสวยสดงดงาม และมีความสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งนะ เป็นที่น่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งนะ ฝาไหนะ ก็สีไม่เหมือนกันนะ ฝาไหก็อยู่ในลักษณะของการเผาที่โดนไฟเต็มที่นะ ก็จะมีสีที่ต่างจากไหออกไปอีกนิดหน่อยนะ ดังนั้นแล้วนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้ชื่นชมนะ ไหที่มีความสวยสดงดงามแม้ผ่านกาลเวลามานับพันปีและพระรอดมหาวันก็จัดอยู่ในหนึ่งของเบญจภาคี ที่หายากและมีมูลค่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะ ส่วนปริศนาธรรมนั้น ก็ขอนำเอาหลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องสตินะ ถ้าเราได้ฝึกสติให้อยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาการทำอะไรก็จะไม่แตกหักนะ เหมือนกับชีวิตของเราก็จะไม่แตกสลายหรือว่านำไปสู่ความล้มเหลว เพราะนั้นให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองไปเรื่อยๆฝึกสติให้อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจของตัวเองอยู่เสมอ ตลอดระยะทางของการดำเนินชีวิตทุกอิริยาบถค่อยๆฝึกไปมันก็จะค่อยๆติด อารมณ์ไปเองนะ พระพุทธเจ้าให้สอน ท่านสอนอานาปานสติเป็นหลักไม่ได้สอนยุบหนอพองหนอนะไม่ได้สอนย่างหนอเหยียบหนออันนี้เป็นคำสอนนอกพระพุทธศาสนานะสาธุเจริญสุข